เฟืองมันจะหยุดแยก
ช่วงแยกเหรอ
เอาจับมาดู เอายกขึ้นมาดูดิเนี่ยเอ็งไม่เคยเห็นเลยอันนี้ของเดิมติดรถมา เลยยังไม่เคยเปลี่ยนนะมันจะมีคลัตช์ มันจะสวมเข้าไปเฉยเห็นไหมอันนี้คลัตช์เดิมอยู่เครื่องคันนี้เครื่องบาโก้ คลัตช์จะเป็นอย่างนี้นะมีสองชิ้นแต่ถ้าเป็นพวกเป็นสปรินมันจะมีจานเห็นป่ะ เนี่ยนี่ของเดิมว่าเขาเลยแต่ทีนี้ รอยเขาออกทองเหลืองมาคือว่านี่เขาไปกลึงมาแล้วแสดงว่ามันมีปัญหาแล้ว
<laughs>
ออกตายเลยไม่ให้ออกเลยทีนี้ทำงี้ไม่ได้
จบ
แล้วถ้ากลึงบูทไม่ต้องไปออกไว้หรอกเขากลัวนี้หลุดออกมาเข้าใจไหม
ใช่
เนี่ยเขาเอามาอย่างนี้เอาเราแกะมาดูดิ มันจะเป็นแผ่น มันจะเป็นแยกกับเฟือง ฝั่งแผ่นคลัตช์จะเป็นแผ่นเหล็ก ถือไม่มีด้วยนะเว้ย
ไปดูกันนะว่า
แผ่นนี้เป็นแผ่นเหล็กมันจะสลับกัน
ใช่
และแผ่นเหล็กจะกลายมีแผ่นคลัตช์ ฮะนี่คือ
เดี๋ยวดูกันนะว่ามันเป็นยังไง
บาโก้ อันนี้ของเดิมมา อันนี้ที่คลัตช์มันดังเห็นป่ะ
ว่าทำไมช่วงฟรีมันอันนี้
ราคามันดัง
โอ้โหไม่มีแผ่นอันนี้เลย
ต้องมีดิมันจะมีไอ้แผ่นที่เป็นแผ่นคลัตช์อ่ะ หายหมดเลยเห็นป่ะอันนี้หายหมดแล้วนี่
อ๋อแล้วปกติ
ตัวนี้จะมาหาซื้อไม่มีแล้วแผ่นตัวนี้อันนี้ตอนจริงมันแผ่นเหล็กใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่มันมีถ้าเป็นนี้รุ่นนี้มันจะเป็นแผ่นคลัตช์ อันนี้กลายเป็นคลัตช์จะกลายเป็นแผ่นเหล็กแทน เห็นไหม
แผ่นคัดรุ่นไหน
นี่เนี่ยนี่คือนี่ของมันมีต้องมีแบบนี้แต่อันนี้มันหายหมดแล้วเห็นไหมล่ะ
นี่
หายหมดแล้วอันนี้คือแผ่นตัวนี้แผ่นเหล็กทำจริงๆตัวนี้จะเป็นแผ่นคลัตช์สามแผ่นใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่ตัวนี้กลายเป็นแผ่นเหล็กแล้วสามแผ่นนี้จะเป็น ตัวนี้ก็เป็นเฟือง เนี่ย
แบบใดวะเนี่ย
มันไปออกทองเหลืองตายไปเลยที่เอาบูทออกไม่ได้แล้วจบแล้วถ้าตัวนี้หลวมไป ตัวนี้ที่มันดัง ตัวนี้นะเฟืองตัวนี้แหละ นี่คือคลัตช์เดิมคลัตช์มากับรถเลย
อันนี้แผ่นเหล็กมันเหรอ
มันก็สลับกันไงเข้าใจป่ะ จากแผ่นคลัตช์กลายเป็นแผ่นเหล็ก
โอ้โห